สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ มื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ มีนัดกันกับเซียนศักดิ์คลองถมนะครับ เพื่อพา เอฟ ซี ทางช่องมาติดตามแนวทางครับเซียนศักดิ์คลองถมนะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับอ่ะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้ามาไปติดตามแนวทางตัวเลขเซียนศักดิ์คลองถมนะครับมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วพ่อสิฟันเป็นโค้งสุดท้ายให้เลยบอนะครับแล้วก็สิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี อ่ะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปสัมภาษณ์สดๆกันเลยครับกับคุณพ่อเซียนศักดิ์คลองถมครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
พ่อ
ครับเอาห่างหายกันไปอยู่สองงวดบ่คือพ่อ
เออ
สองงวดนี้เนาะ
งวดสองงวดนี่ล่ะ
งวดเดียวมัน
งวดเดียวงวดเดียวพ่อแม่นพ่อ
เอองวดเดียวสองงวด
งวดที่ผ่านมา
เอางวดที่ผ่านมาแค่นั้นบ่ถึงสองงวดนะครับ
บ่ได้มาตามงวดเดียวเลขเขาเลยค่ะ เอฟ ซี
แตกเรียบเลยบ่พ่อ
เขาเต็มๆแล้วเขาเอาไปโอ้ยพ้วกเขาไปก็รูดเต็ม
โอ โอ
ปทุม
้
อืม
วาปีนี่เอาไปเต็มๆเลยเขาขี่รถมาจอดเอาอยู่หั่นเลย
จ้ะ เขตปทุมมาปีถือกหลายแม่นบ่พ่อ
โอ้ยเขามาจอดจอดเอาเลยนะ
ครับ อ
วัน
อืม
ืม
บันอยู่บ้านที่เว้าสู่ฟังที่ว่าเพิ่นเอาไปรูดทุกเดือนทุกทุกงวดเลยนะ
ครับพ่อ
เพิ่นก็ไปรูดเต็มๆอยู่ตัวงวดนี้ก็เอาไปแล้วซุมที่
อืม
เอฟ ซี เขาเคยเอาไปรูดนะรูดตัวเดียว
ค่ะเอฟ ซี เนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งจักหน่อยเขาก็สิมาเอาอยู่นี่
โอ้
มื้อนี้พ่อให้ศูนย์กับหนึ่งวิ่งบน แต่ว่า
วิ่งบนศูนย์กับหนึ่ง
เออแต่ว่าเด่นหนึ่งเลย เด่นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหนึ่ง
โอ้ศูนย์กับหนึ่งครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ศูนย์
หนึ่งนี่ต้องมาเนาะพ่อบน
หนึ่งมาแต่ว่าให้มาสามงวดได้ศูนย์หนึ่งศูนย์กับหนึ่งนี่สามงวดได้เด้อมันออกสิบเก้าออกหนึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็มาออกหนึ่งเจ็ดว่างั้น
โอ
สามงวดแล้ว
้
ล่างนี่ให้ห้ากับหกแต่ว่าเด่นให้เลยห้า
โอ
เด่นห้า
้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ล่างวิ่งห้ากับหก
ล่าง
เออวิ่งห้าเลยเออ
เด่นห้า
เด่นห้าเลย
แต่ว่าหนึ่งนี่สำหรับบนนี่ยังยังเป็นตัวเด่นอยู่แม่นบ่พ่อ
หนึ่งนี่บน ยังเป็นตัวเด่นเลยเด่นเด่นเลย
โอ้พ่อพ่อมั่นใจคือหนึ่งนี่ต้องมาให้เห็นอีก
มั่นใจหนึ่ง มาเลยก็เป็นหนึ่งแปดซ้ำอาจจะเป็นหนึ่งเก้ามันจะมีได้มาสองตัวเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าสิเด่นให้เลยหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งแปดโอ้ครับ
ห้าเนี่ยก็สิถึงว่าสิเป็นห้าแปดอาจจะเป็นตัวรองตัวกันห้าแปดแต่ว่าเด่นให้ห้าเก้าเลย
ครับ
ห้าเก้าเลย
เอามือนี่ก็เป็นแรงของวันที่ยี่สิบสี่เนาะพ่อเนาะ
อืมว่าสุดตัด
พ่อจะตัด ให้เป็นแบบแบบว่าชุดสรุปโค้งสุดท้ายไปเลยแม่นบ่ครับ
เออ เออเออให้ไปไปเลยละ
เอา ครับ มาติดตามร่วมกันครับ เอฟ ซีมาเบิ่งว่าครับ
แต่ว่า อย่าลืมเด้อหนึ่งที่ว่ามีเลขสี่ตัวนั่นมีหนึ่งมีห้ามีแปดมีเก้าเข้าบนล่างเลยเข้าบนล่างเลย
สี่ตัวนี้ไม่เห็นแน่นอนบนล่าง
มาบนล่างเลย
หนึ่งห้าแปดเก้าที่พ่อ
เออสิมีคู่หนึ่งอยู่บนคู่หนึ่งล่าง
สี่
โอ้
สี่โตแห่งว่ามาแน่นอนสองโตสองคู่บ่พ่อ
มาสองคู่เลยเด้บนมาอันนี้มาสองคู่เลยนี่
โอ้ สี่ตัวมาสองคู่
มาบนล่างเลยเด้
สี่ตัวมาบนล่าง
เออ เออ
โอ้
มาให้เห็นบนล่าง
สุดนี่ สูตรนี้
มีหนึ่งมีห้ามีแปดมีเก้าติพ่อ
เออสูตรนี้เฮ็ดขึ้นมาใหม่เฮ็ดมาปีนี้
โอ้สูตรนี้เป็นสูตรใหม่
โอ
สูตรใหม่ขึ้นมากำลัง
้
สี่ตัวมาให้เห็นบนล่าง
แต่แต่พักเข้ามาในปีหกหกนี่แม่นบ่พ่อ
นี่เออเฮ็ดเฮ็ดมาสามงวดเลยเข้าทุกงวดเลย
โอ
เข้ามา
้สามงวดเข้าทุกงวด
มาบนล่างเลย
เออบนล่างเลย
โอ้
อ่า
จำไว้ดีแหละหนึ่งห้าแปดเก้าหนึ่งห้าแปดเก้าจำไว้ดี
มาแน่นอนบนล่าง
เอฟซี บนล่างอย่างละคู่เลย
โอ
ค่ะ
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิสูจน์ก็ได้พิสูจน์วันนี้แล้ววันที่หนึ่งนี่เดี๋ยวก็เห็น
เอา โอ้ครับ
โอ้เดี๋ยวก็เห็น
เออ
พิสูจน์
เนาะพ่อ
เออเดี๋ยวก็เห็นพิสูจน์เลยเลย
กันไปเรื่อย
ค่ะ
อ่าครับ เอฟ ซี ให้คุณพ่อเป็นผู้โชว์ตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเลยนะครับอ่าพ่อ
อืมอืมเดี๋ยว
อ่าครับคือสิชัดเจนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมหกหกนะครับวิ่งบนศูนย์กับหนึ่งครับคุณพ่อเด่นไปที่หนึ่งด้วยครับประกบคู่มีสามคู่มีหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าคุณพ่อเด่นไปที่หนึ่งแปดหนึ่งหาหนึ่งเก้านั่นเป็นพระร่องเนาะพ่อ
อืมอืมเป็นประกันไป
ครับเอาแล้วก็ล่างวิ่งไปที่ห้ากับหกพอเด่นไปที่หานะครับแนวทางกับมีสามคู่เพื่อนครับมีห้าแปดห้าเก้าแปดเก้าห้าเก้านั่นเป็นพระเอกเนาะพ่อ
ก็เป็นไปเด่นเด่น
ห้าแปดแปดเก้านั่นกะ
อืม
เป็นพระร่องคือเก่า
ตัวกัน อืม
แล้วก็จับตานี่ครับ เอฟ ซี ซีโตหนึ่งห้าแปดเก้าพ่อว่ามาให้เห็นแน่นอนบนล่างพร้อมเลยแม่นบ่พ่อ
อืมบนล่างอย่างละตัวเลย
แสดงว่าบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งในสี่ตัวนี้ต้องมาให้เห็นนะคะเนาะเพราะว่าสูตรนี้เพราะว่าเป็นสูตรใหม่ใส่มาสามงวดแล้วเนาะพ่อเนาะก็
อืม อืม
เอา
มาทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นบ่พ่อ
เออมาบนล่างเลยวันนี้ตัว้สิเป็นสูตรนี่ล่ะต่อไป
โอ ต่อไปอาจจะได้ใส่สูตรนี้ยาว
ใส่ใส่สูตรนี้ยาวไปเลยปีนี้ปี
เออเป็น
ครับพ่อ
นี้ทั้งปีเลย
สูตรที่คิดค้นขึ้นมาใหม่แม่นบ่พ่อ
เออปีใหม่ดิ
ในปีหกหกนี่แม่นบ่พ่อ
เออปีหกหกนี่ได้ขึ้นมาใหม่เลย
อ๋อ เอ้า แสแสดงว่างวดที่แล้วสูตรนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เอาก็เขาเด้งวดงวดที่แล้วมาหันก็มาแต่ว่าพอบ่ได้เอามาโซ่
โอ้บ่ได้เอามาโชว์เนาะ
ศูนย์เออ ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดงวดที่
สี่ตัวนะแม่นบ่พ่อ
เออ
แล้ว
โอ้ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด
เอองวดที่แล้ว
มันก็มาอีหลีละพ่อก็ว่า
มันก็มาหนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์นั่น
คือวันนี้พ่อได้หนึ่งห้าแปดเก้า
อ่าแต่ว่า
งวดที่วันที่สิบหกนั่นได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด
เออ
โอ
แต่ว่าสูตรเก่าก็มีอยู่นี่สูตรเก่าเห็นบ่สูตรเก่าก็ยัง
้
ค่ะอ๋อสูตรเก่าอันนี้แม่พ่อ
มา
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ
ชัดๆเนาะ
เอฟ ซี เป็น
สูตรเก่าพ่อก็เขียนไว้อยู่เด้อค่ะนี่
เออสูตรสูตรเก่ามันตอนนั้นก็มาแปดแปดหกสาม
อ่ะพ่อเอามาให้เอฟซี เบิ่งใกล้ๆกันนะพ่อ
งวดที่แล้วเนาะสูตรเก่า
ค่ะ
อืม
นี่นี่นี่สูตรเก่า
อ๋อ
อ่าให้ เอฟ ซี เบิ่ง
สูตรเก่า
อ่ะอันนี้เป็น ของงวดที่แล้วนะคะเขาศูนย์
เออ งวดที่แล้ว
หลักฐานเขาอ้างอิง
แปด ค่ะ เขาศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะ
เออ
เอฟ ซี เนาะ
นี่นี่เป็นสูตรเก่า
ค่ะ อันนี้เป็นสูตรเก่าที่เคยลง
อ่าเดี๋ยว
เออ
ทุกงวดบ่พ่อ
เออเคยเคยลงงวดนี่นี่นี่งวด
อ่าพ่อ อ่า
นี่นี่ตัวใหม่บ่พ่อ
เออตัวใหม่แต่ว่าบ่ลงนะเดี๋ยวมันก็สิเป็นห้าเก้า
อ่ะ
อ่าครับ
สี่นะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ค่ะ
เนี่ย
ผมโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อ่ะอ่ะเห็นกันบ่เนาะค่ะ
อ่านี่ครับ
อืม
เอฟ ซี
แต่ว่ามันมันมันเป็นสูตรเก่าอยู่แต่ว่าพอเอามาลงมันซื่อๆเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าสูตรเก่าก็คือเขาดีอยู่ปฏิว่าอีกเลย
ครับ อืมครับ ครับ
อื
นะแต่ว่าสูตร
มสูตรสูตรเก่านี่ก็เอ่อเป็นที่ประกบคู่
อืม
เป็นแตกบนล่างเลย
ให้อะเนาะพ่อเนาะ
เออเออเออ
เนาะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมาเอาครับ เอฟ ซี
อืมแต่ว่าตัวนี้ล่ะมันมันสิมาอย่างหนึ่งห้าแปดเก้ามันสิมาหลาย
หนึ่งห้าแปดเก้าเป็นสูตรใหม่เนาะพ่อที่สิมาแห้งเนาะ
เออ
อ่า เอฟ ซี ก็พ่อเพิ่นถือว่ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่แล้วนะคะก็แฮ่งว่าเน้นให้กันเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลย
อ่าเน้นให้เลยโค้ง
เพราะ
แม่นบ่พ่อ
โค้ง
ว่าอีกสี่มื้อห้ามื้อเลขก็ออกแล้วเนาะพ่อเนาะ
สุดท้ายเลย อ่าวันพุธหน้าได้ไปจั่งเบิ่งจะเฮ
ค่ะ
โอ้พ่อ
เอาจั่งเฮเนาะพ่อวันพุธหน้า
สูตรใหม่นี่พ่อมั่นใจเลย
มั่นใจเด้มั่นใจเด้
เพราะว่ามันสามงวดติด
มั่นใจงวดนี้มันที่ว่าเฮ็ดมาเฮ็ดมาเป็นสูตรนี่ล่ะ
โอ
มั่นใจที่สุดเลย
้
อ๋อตั้งแต่เฮ็ดสูตรมามั่นใจสูตรใหม่นี่
ครับ
เอ้มันมั่นใจสุดเรื่องมันค้นได้คักนะมันคิดได้คำนวณได้คักเลยเออ
ที่สุด โอ้ ค้นได้คักเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ
โอ้
มันเฮ็ดได้คำนวณได้คักเลย
สี่โตมาเนาะ
เออๆมันเฮ็ดได้คักเลย
โอ้ ก็เลยตั้งแต่เฮ็ดมานี่แฮ่งว่านี่บัดนี้มาพ้อสูตรนี้แล้วกลายว่าเป็นสูตรนี้เป็นสูตรเด่นเลย
เออสูตรเด่นเลยนะจั่งว่าสิจับสูตรนี้เลยเออสูตรนี้
โอ้เป็นสูตรเก่งเลยเนาะ
ครับ
มันสิดังไปเลยนะสูตรนี้คิดว่า
สิดังเลยเนาะพ่อ
สิขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อไปเลย
โอ้
โอ้ครับ
เอา
จะเบิ่งแน่ในวงการนี่คิดว่าขึ้นมาดัง
เอา ครับ อ่า
เป็นนายหน้าเลยเออ
ต้องมาให้เห็นแม่นบ่พ่อ
ครับ เอา
เอา
ก็สิบ่เฮ็ดให้หลายตัวเลยครับสิเฮ็ดให้น้อยตัวตัดลงไปตัดลงไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาครับ ตัวเลขแนวทางบางใบ เอฟ ซี คือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะพ่อฝันบ่ค่ะฝันดีไปค่ะพ่อ
แต่ฝันนี่มันบ่ทันบ่บ่ปานใดเว้ยฝันฝันบ่ทันนี่มันมันจั่งใดล่ะมันก็บ่ค่อยฝันมันเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่
ของเจ้าของวันที่ยัง โอ้เฮ็ดเวียกเมื่อยรอบนี้ยังบ่ฝัน
เฮ็ดเออเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเออยังบ่ฝัน
อืม
บ่ฝันบ่เป็นหยังพอขอแต่ว่าแนวทาง
อืมแต่ว่าขอให้ว่าเลขเราเข้าเนาะเลขเรา
มันเด็ด ครับ
เลขคำนวณอยู่แล้วมันเข้าอยู่
อ่า
เลขคำนวณอยู่แล้ว
เออ คำนวณ
สัญจรได้พ่องวดนี้หวั่นใจบ่พ่อ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจเลยเนาะบ่ว่าแต่สัญจร
เออ มั่นใจคือเก่าเนาะพ่อ
สัญจรสัญจรกับว่าย่าน
บ่สัญจรบ่เกี่ยวกันแล้วบ่เกี่ยวแล้ว
เออบ่เกี่ยว
โอ้บ่เกี่ยวกันนะพ่อว่าบ่เกี่ยว
เออที่ว่า
แม่นค่ะแนวทาง
สัญจรไม่เกี่ยว
เออ
นะคะ
กัน
ที่ว่า
เนาะคันมันสิเข้าก็เข้าอยู่แล้วบ่เกี่ยวกับสัญจรนะคะเอฟซี
บ่เกี่ยวกับสัญจรแต่ว่าเลขเราก็คิดค้นออกมาจากจากมันออกมาแล้วนี่แหละเราเราก็มาคิดค้นออกจากตัวมันออกมาแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
เราเราต้องไล่ๆขึ้นมา
อืม
ค่ะโอ้เก่งๆสี่ตัวมาแฮ่งว่าสี่ตัวนี้มาแน่นอนแต่ว่า
มันบ่ได้อะ อืม
เอฟ ซี ต้องจับให้ถูกมาบนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่นะคะบ่ถือว่าเป็นถือว่าเป็นเลขน้อยโตถ้าแม่นว่าสี่ตัวจับคู่ออกมาเต็มนี่คือเป็นแค่เลขหกคู่หกคู่นี่มาบนล่างนะคะ เอฟ ซี หกคู่นี่มาให้เห็นบนล่าง
หนึ่งห้าแปดเก้า
เอา
อืม
ค่ะเป็นที่น่าติดตามแล้วเด้อบาดเนาะค่ะ
ครับ
โอ้ยคิดว่าสิดังนี่เลย
ดังเลยเนาะงวดนี้โอ๊ย
ดังแล้วพ่อเอาให้
ไอ้ที่ว่าแถวบ้านมันดังน่ะดัง
เอา
มานั่นล่ะพ่อมาแล้วครับว่าซั่น
ทะลุแล้วอย่างนี้
เออแถวแถวบ้านรู้เนาะว่าพ่อคำนวณเนาะดังกันคักแล้วแม่นบ่
ทะลุ เอา อืมส่งมาเอาไปรูดไปรูดเลยนะ
คัน คันพ่อวองซี
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ฟังนำกันก็สิดีใจแล้วล่ะพ่อ
ไม่มั่นใจเลย
เออมั่นใจล้นบ่พ่อ
โอ้มั่นใจโลดอ่ะ
อ๋อชัดเจนนะคะเอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับพ่อสวัสดี
พ่อ
ครับ
ครับมันหมานำกันครับ
เออไปเครื่องเล็กน้อยเนาะ
ครับ